ครับใส่บาตรนะครับวันนี้ มาถึงวัดแล้วนะครับวันนี้มาใส่บาตรนะครับ เตรียมตัวไปใส่บาตรนะครับไปครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ไปใส่บาตรกันครับนะครับ เรามาใส่นะครับ ใส่บาตรนะครับ
ของไฟไว้สิใส่เนาะ
เออเอา ว่าเจ้าของแล้วแต่สิว่าแล้วหม้องหั้น สาธุสาธุสาธุ